สวัสดีครับทักทายทุกๆคนตอนค่ำๆนะครับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เป็นวันที่สิบสองนะครับพี่น้องเนาะวันที่สิบสองวันพุธครับผมเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับอานนท์โคงก็เตรียมท่าออกงานแล้วครับทุกคนเตรียมท่าออกงานแล้วครับเพราะว่าเข้างานกลางวันเนาะครับเนาะเข้างานกลางวันก็เลย เอ่อเหลืออีกอยู่ประมาณสามสิบนาทีจะหมดเวลาเนาะก็เลยมานั่งเว้าจาภาษาชาวบ้านภาษาคนทำงาน กับพี่น้องเฮาชาว โซเชียลนะครับเนาะถ้าผ่านช่องอานนท์น้ำโขง ชาแนลเด้อครับพี่น้องเด้อฝากช่องอานนท์น้ำโขง ชาแนลเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับเนาะฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามอานนท์น้ำโขงกสิมาทำคลิปให้พี่น้องเฮาได้ชม ในโอกาสต่อไปเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็จะมาเว้าจาภาษาชาวบ้านเว้าจาภาษาคนทำงานนะครับเนาะ ในมื้อนี้นะครับ อานนท์โขงก็จะมายกตัวอย่างกัน คุยเว้าจาพูดคุยนะครับ เรื่องการดูแลเจ้าของในช่วง วัยห้าสิบไปเนาะครับเนาะ อานนท์โขงก็ห้าสิบสามครับปีนี้เนาะ ห้าสิบสามร่างกายเฮา กะ ย่างเข้าไปเรื่อยๆแล้วครับทุกคนย่างเข้าไปวัยแก่ อ่าวัยแก่แล้วก็วัยชรา เนาะครับทุกคนเนาะห้าสิบไปนี่เริ่มแล้วครับทุกคน เพราะว่าเครื่องห้าสิบ ลงไปนี่ ก็คือเครื่องคนทำงานเนาะห้าสิบไปเดินหน้าไปนี่หกสิบเจ็ดสิบไปนี่คือ วัย หนุ่มใหญ่วัยแก่วัยชราไปแล้วเด้อครับเด้อทุกคนเนาะ เฮาก็สิมาเว้าจาเรื่องการดูแลสุขภาพร่างกายครับผม เฮาเฮ็ดบ่ได้คือเก่าแล้วนี่ครับทุกคน เฮาเฮ็ดบ่ได้คือเก่าแล้วครับ ยกของหนักก็บ่ได้แล้วนะครับ อย่าไปฮึดใส่เด้อ <laughs> เนาะครับเนาะเฮาบ่คือจังเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มสาวดิครับ อายุห้าสิบกว่าปีไปแล้วครับทุกคนเฮ็ดหยังก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงเนาะครับเนาะบ่ว่าสิยกของหนักบ่ว่าสิ การกินบ่ว่าสิ หลายๆอย่างครับมันพัวพันกันไปเบิดกับทุกคนเนาะครับการกินคือกันระบบย่อยเฮาก็บ่ค่อยดี เนาะครับระบบย่อย สำคัญนะครับสำคัญ เฮาสิกินอะไรที่มันย่อยยากๆคือเก่านี่บ่ได้แล้วครับทุกคนกินได้แต่ว่าก็ทรมานเป็นทุกข์เนาะครับ บางคนกินได้นู่นคงเป็นหยังสิกินบ่ได้ ลองเบิ่งเด้อครับ ลองเบิ่ง <laughs> มัน บางครั้งเฮาฝืนเฮาเฮ็ดหยังฝืนสภาพร่างกายเฮาฝืนการ อ่าใช้ชีวิต อ่าไปเฮ็ดคือจังตอนที่เฮาเป็นหนุ่มสาวนี่พี่น้องมันสิตกอยู่ในความทุกข์ครับผม เพราะว่าสิเป็นระบบท้อง ระบบย่อยท้องนี่ล่ะสำคัญพี่น้องอายุห้าสิบกว่าปีไปเนาะครับท้องสำคัญหลายเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องเฮาสุขุสุคนดูแลสุขภาพร่างกายครับผม เวลามันเกิดขึ้นนี่มันเร็วมากครับทุกคน มันเกิดขึ้นเร็วมากบ่ว่าจะเป็นการเจ็บท้องบ่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นให้ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีเลยครับทุกคนบ่ว่าจะเป็นการกินนะครับ กินอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายเฮา เพราะว่าร่างกายเฮาเนี่ย จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยห้าสิบกว่าปีเป็นต้นไปเนี่ยเนาะ มันอยู่ในช่วงที่ ร่างกายเฮาเนี่ย ปรับตัว นะครับ ปรับตัวจากที่มันแรงๆมาเนี่ยจากที่เฮากินอะไรก็ได้เนี่ยพอมาห้าสิบกว่าปีไปแล้วระบบย่อยมันก็บ่ดีแล้วเพราะฉะนั้นกินอะไรก็ให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า เฮาต้องอยู่ ไปอีกโดนเฮาบ่รู้ว่าเฮาสิอยู่ไปอีกฮอดมื้อใดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดให้มันดีที่สุดนะครับในเมื่อเฮาเฮ็ดดีที่สุดแล้วอีหยังมันสิเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเฮาก็สิบ่เสียใจ เนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ประมาทในการใช้ชีวิต เฮาทำงานเพื่อจะได้ดูแลตัวเจ้าของ นะครับเฮาสิไปหวังเพิ่งลูกเพิ่งพี่น้องเพิ่งหลายๆคนมันเป็นไปบ่ได้ครับทุกคน พึ่งคนอื่นพึ่งได้ชั่วคราวครับทุกคน แต่ถ้าอยากพึ่งยาวๆต้องพึ่งตัวเองนะครับต้องพึ่งเจ้าของนะครับอีหยังมันสิเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา คันเฮาเฮ็ดดีที่สุดแล้ว รับรองครับ รับรอง เฮาสิบ่เสียใจ อีหยังเกิดขึ้นเฮาก็สิบ่เสียใจครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดดีที่สุดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นอานนท์น้ำโขงกะ ก็ ขอฝากพี่น้องนะครับ ดูแลเจ้าของนะครับ เฮาสิบางเทื่อ เอ่อถ้าเกิดเฮาใช้ชีวิตโดยประมาทหลายนะครับบ่ว่าสิเป็นการ กินอะไรที่มันทำให้ร่างกายเฮาเนี่ย เฮ็ดให้ร่างกายเฮาเนี่ยอ่อนแอบ่ว่าสิเป็นสุรายาเมานะครับ บางเทื่อมันบ่ได้ทำลายแต่ร่างกายครับพี่น้องมันขึ้นไปทั้งสมองนะครับเนาะเฮ็ดให้สมองเฮาเนี่ยบ่ปกติ สมองบ่ปกติแล้วมันก็สิคิดไปหลายอย่างนะครับน้อยกับชีวิตนะครับคิดไปจนเป็นประสาทบางคนเป็นประสาทก็มีครับทุกคนเพราะความคิดนี่แหละ เนาะ ถ้ามื้อใดถ้าเกิดเฮาเอ่อปฏิบัติตัวดีแล้วทำตัวดีแล้วเนาะทำเป็นที่พึ่งให้เจ้าของดีแล้วเนี่ยเฮาก็สิบ่คิดหลายเนาะครับเฮาก็สิบ่คิดหลายครับทุกคน เพราะว่าอีหยังติเพราะว่าเฮาพึ่งเจ้าของได้ไง เฮาพึ่งเจ้าของได้นะครับเฮาทำมาหาเลี้ยงชีพชอบ เพื่อจะดูแลตัวเจ้าของได้นะครับเฮาก็สิบ่ได้ไปหวังพึ่งลูกพึ่งเต้าบ่ได้ไปหวังพึ่งพี่น้องป้องไปบ่ได้ไปหวังพึ่งพ่อแม่ เพราะอะไรเพราะเฮาทำตัวดีแล้วไง นะครับเฮาก็ใส่ใจเท่าที่เฮามี นะครับหรือไม่ใส่หน่อยลงกว่าเฮามีก็แฮ่งดีเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮามันอายุหลายแล้วเนาะครับ เฮาต้องเป็นที่พึ่งให้เจ้าของให้ได้เนาะครับเนาะไปหวังพึ่งลูกพึ่งเต้าพึ่งพ่อพึ่งแม่พึ่งพี่พึ่งน้องเขากับมีชีวิตเป็นของเขาเนาะครับเฮาไปหวังพึ่งผู้ใดบ่ได้ดอก ถ้าเฮาสิพึ่งนี่เฮาก็ต้องพึ่งเจ้าของให้ดีที่สุดนะครับพี่น้องเด้อ เอ่อตอนนี้ อานนท์ ลุ่มน้ำโขงก็ดูแลเจ้าของให้ดีที่สุดล่ะครับเพราะว่าเจ้าของเท่านั้นเนาะที่จะเป็นที่พึ่งให้เจ้าของได้ เอ่อในภายภาคหน้านะครับ อัน ไฟมันเนี่ยนะครับพี่น้อง ไฟมัน หลอดมันบ่ค่อยดีเนาะหลอดมันบ่ค่อยดีหลอดมันขาด เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องเรื่องการดูแลร่างกายเฮา นะครับบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ย มันเฮาเลี้ยงมันมาใหญ่แล้วเฮาก็ต้องเพิ่งมันตัวลูกมันก็เพิ่งได้อยู่ครับผมถ้าลูกเฮาดีเนาะ <laughs> เออลูกแต่ละคนก็บ่คือกันดิพี่น้องแม่นบ่ล่ะขนาดออกมาจากท้องแม่เดียวกันยังบ่คือกันเนาะเพราะฉะนั้นก็เฮาต้องดูแลเฮาก่อนถ้าเฮาดูแลเฮาดีแล้ว เนาะครับลูกเต้าเขามีชีวิตเป็นของเขาเขาบ่มาก็บ่เป็นหยังเขามาก็ดีเนาะเขามาดูแลเฮาก็ดีเออเขาบ่มาเฮาก็คิดฮอดคิดฮอดเฮาแต่ว่าเฮาดูแลเจ้าของได้เฮาก็สิบ่ เฮาก็สิบ่ คิดหนักเออเฮาก็สิบ่เป็นทุกข์หลายนะเนาะครับเนาะเออฝากคลิปนี้เด้อเด้อพี่น้องเด้อฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮาสิได้มาเว้าจาภาษาชาวบ้านเว้าจาภาษาคนทำงานการใช้ชีวิตจำเป็นเนาะในช่วงนี้นะครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนเด้อ ที่ให้การ ที่ดูแลนะครับเนาะ ที่มาให้ กำลังใจเนาะมาให้กำลังใจกันฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะ ครับผมกลับบ้านกันครับพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ